โอ้ไม่ร้องนะลูก
นี่คุณเด็กร้องไห้ขนาดนี้ทำไมไม่รู้จักกล่อมแม่ยังไงเลี้ยงลูกก็ไม่เป็นเด็กร้องไห้ขนาดนี้เนี่ยต้องพามาที่สาธารณะ
ฉันขอโทษนะคะ เดี๋ยวฉันจะกล่อมให้ลูกนอนเดี๋ยวนี้ค่ะ
ไม่ได้ห้ามร้องเดี๋ยวนี้
นี่เธอมันจะเกินไปแล้วนะตอนเด็กไม่เคยร้องไห้หรือไง
ฉันจะร้องหรือไม่ร้องแล้วยังไงเป็นหนักหัวเธอหรือไง
เดี๋ยวผมช่วยลุกขึ้นมาครับคุณครับ
ขอโทษนะคะ ฉันไปดีกว่า
โยศไปไหนเธอทำฉันหงุดหงิดจ่ายค่าเสียหายมาเดี๋ยวนี้
หลักฐานอะมือถือผมหมดแล้วถ่ายเก็บไว้แล้วล่ะผมส่งให้ตำรวจเรียบร้อยแล้วคุณใจเย็นนะครับอีกสักครู่อะตำรวจจะมา
ฉันไปดีกว่า ฝากลูกด้วยนะ
พี่ครับพี่ครับนี่ลูกผมเองครับพี่ไปซื้อของมาแป๊บเดียวครับพี่กลับมาลูกผมหายไปเลยยังไงก็ขอบคุณพี่มากนะครับ
เดี๋ยวคุณอ่ะคุณไปขอบคุณผู้หญิงคนนั้นดีกว่าผู้หญิงคนนั้นอ่ะเป็นคนช่วยไว้
Don't let me